สวัสดีค่ะ ป้าอ้อมนะคะ วันนี้จะมาอุดหนุนร้านหม้อข้าวหม้อแกงของน้องหนูดีนะคะ วันนี้น้องหนูดีทำอะไรขายคะ
ทำอาหารทุกอย่างเลือกเอาว่าเอาอะไร
มีอะไรบ้างคะแม่ค้านั่งดีๆนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็นุ่งเกงในไหมคะแม่ค้านะ
ก็เดี๋ยว ส้มตำ
ส้มตำลองทำส้มตำ
ส้มตำเหรอ
แล้ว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 คนนี้ก็ชื่ออะไรคะคนกระโปรงแดงเนี่ย
ชื่อว่าแตงกวา แบบเป็นนะจ๊ะ
อืม แล้วแม่ค้าไปไหนคะเนี่ยลูกค้ารอนานนะคะ ลูกค้าแม่ค้าวิ่ง
ไปออกโคก
อืม
เว้ย
มีส้มตำแล้วก็อะไรมี
เอาหวานหรือเค็ม
เอารสชาติกลางๆพอดีพอดี
ใส่น้ำตาลไหม
น้ำตาลนิดหน่อย แล้ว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 แตงกวาเขามีลูกชื่ออะไรกันนะ ลูกเขานอนในอ่างน้ำนะ
ลูกเขาที่นอนบนเตียงชื่อว่า แต แตงฟ้าตำลึง
ลูกชื่อแตงไทย
แตงไทย
เดี๋ยวจะถาม คุณน้องหนูดีนะคะว่าคุณน้องหนูดีไป ไปงานวันเด็กเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
ทำไมไม่แค่
มามีไม่ได้ไปถ่ายไง
มันมีอ้าไม่ได้มา
ไม่ได้ไป ก็เลยไม่ได้ถ่ายน้องหนูดีไปงานวันเด็กไปดูดาวมีรู้จัก มีดาวอะไรมั่งพอจะรู้ไหมที่ไปท้องฟ้าจะลืมละ
ลืมแล้ว รู้จักรู้จักบางดาว
อ๋อรู้จักบางดาวแล้วมีดาวอะไรที่จะ
ดาวอังคาร รู้จักแต่ดาวอังคาร ดาวเสาร์
ดาวเสาร์มันจะมีวงแหวนใช่ไหมรอบๆ เขามีวงวงรอบ
หนูชอบดาวเสาร์
ๆดาวเสาร์จะสวยใช่ไหม
ตรงนั้นเป็นวงกลมแล้วก็มีรอบๆเหมือนหูนกหูมา
อืม ได้ข่าวว่ามีช่องทีวีมาถ่ายหนูดีก็ถามว่าหนูดีก็ถามว่าอะไรนะน้องหนูดีชื่ออะไรคะเขาถามมา
ชื่ออะไร
ที่เขาถามหนูที่มีกล้องมาถามอ่ะเขาถามหนูว่าไง
ชื่อ ชื่อจริงหรือชื่อเล่น
อ่ะเขาถามหนูหนูจำไม่ได้แล้วเขาถามหนูชื่ออะไรชื่อชื่อหนูดีหรือว่าหนูบอกเขาว่าชื่ออะไร
หนูชื่อหนูดีชื่อจริงทิติวรดาโพเกิด
แล้วเขาว่าอะไรต่อเขาถามว่าหนูอยากเป็นอะไร โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นคุณหมอ
อ๋อหนูดีไม่กลัวเข็ม เป็นอะไรเพราะไม่กลัวเข็มเนี่ยเป็นอะไรไง
ถ้าหันหน้าไปแล้วก็ไม่ไม่เห็นกระเตะเหมือนมดกัด
เหมือนมดกัด ก็ดีแล้วเราเราไม่กลัวเข็มเราจะได้รักษาคนไข้ได้
เอาน้ำตาลกี่ช้อนคะ
น้ำตาลครึ่งช้อนชา
ยังไม่รู้จักเลยขึ้นครึ่งสอง
ไอ้ครึ่งช้อนอันนี้เขาเรียกช้อนโต๊ะ ช้อนอาหารเขาเรียกช้อนโต๊ะ ช้อนชงกาแฟเขาเรียกช้อนชานะคะ อันนี้เราก็สมมุติว่านิดเนี่ยนะช้อนชาครึ่งช้อนชาขนาดนั้นแหละโอเคละ
หนึ่ง
แค่นั้นโอเคละ
แล้วก็ ใส่อะไรอีกนิด
ต้องตำนะไปหาไม้มาตำ
ไม้อะไร กิ่งไม้เหรอ
ไม่มีไม้ตำเออไม่มีไม้ตำแล้วไม่เป็นไรคนๆเราก็ได้เดี๋ยวนี้เขาเขาต้มตำเขาใช้คนๆทีหลังก็ทำเมนูผัดสิอย่าไปทำเมนูต้มเมนูมือตำ
โน
ถ้าผัดมันก็จะง่ายกว่า
เดี๋ยวผัดผักกันผัดผัด
ทำเมนูผัดนะมันจะง่าย
ผัด เอาผัก ใส่ อิ๋วขาว
อันนี้เหมือนกับไอ้นี่เลย อะไรเขาเรียกอะไรนะ ข้าวคั่ว
ส้มตำ แล้วก็ใส่เม็ดอันนี้ไปด้วย เม็ดอะไร
เม็ดเอ่อก้อนหิน
ก้อนหินใส่ สมมติว่าเป็น
เพชร <laughs>
เอาเพชรไปใส่หาอะไร
สมมติว่าเป็นเพชรก็รวยเลย
เอาเพชรที่กินได้ไปใส่อาหารสองก้อน
อืม อืม
ก็ ใส่
ทำอาหารอร่อยไหมดูท่าทางแม่คุแม่ค้านั่งแบบเนี้ย อืม
เดี๋ยว
ยังจำคำฝันวันเด็กได้ไหมเนี่ย
จำได้
ลองเล่าเนี่ย
รู้รู้หน้ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
อืม รู้หน้าที่คือยังไง
รู้หน้าที่ทำตัวเอง เอออะไร
รู้หน้าที่แปลว่าเรารู้ว่าเราจะตื่นไปโรงเรียนหกโมงเช้าใช่ไหม เราก็ตื่นตอนหกโมงเช้า
คุณครูตั้งให้
อ่า
ของนายกองตู่ กินในออก
หกโมงเช้าแล้วก็ตื่น
กินในออกแล้วนะคะ
<laughs> แม่ค้านี่ชอบจะโชว์ เป็นไงเมนูอะไรเมนูนี้
ไม่บอก
ไม่เป็นแม่ค้าไม่บอก ส้มตำเสร็จต้องแล้วต้มต้องโยเอ่อส้มตำเสร็จหรือยังตกลง
ให้ทำ การทำส้มตำ
อืม
ส้มตำใส่พริกเข้าไป
หนูดีชอบทำอาหารไหม ชอบทำอาหารไหมคะ
จ้า
ก็ทำอาหารก็ทำกินเอง ก็ดี
เดี๋ยววันลง เดี๋ยว ไปหนูเป็นคุณหมอ เดี๋ยววันไหนงานหยุดหนูดีก็เป็นเชฟดีฟ่า ไหนงานคุณหมอหยุดอะ
ก็ทำกับ ก็ไปเป็นงานไม่ ผมว่าชอบสองอย่างไงชอบเชฟกับหมอใช่ไหม เราก็ไปเรียนนี่ไงเรียนเชฟทำขนมก็ได้
ก็ชอบดูรายการเชฟ
ไม่เอานี่ไปเก็บด้วยเดี๋ยวอาหาร เดี๋ยวจะลืมมาไปทิ้ง หมูทอด แล้วไปไหนคะแม่ค้า
คะเรา
แม่ค้าจะรีบเข้าไปไหน
เรา
มา say bye bye พี่เขาก่อนเร็ว
มาแล้วจ้า
เมนูส้มตำยังไม่เสร็จเลย say bye bye ก่อนเลย
บายบาย
มา say bye bye พี่ดีๆกัน
บายบาย
bye bye นะคะคุณพี่ขาจะเจอกันใหม่นะคะ หันมาเงยหน้ามาสิ bye bye พูดดีๆ
บายบาย